ชาวฮีบรูประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 543 ที่เมืองเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเป็นบุตรของโยเซฟซึ่งเป็นคนในตระกูลกษัตริย์เดวิดและมารีสาวพรหมจารีเชื่อกันว่าพระเยซูคริสต์ถือกำเนิดผิดกับทารกทั่วไปเพราะมารดาตั้งครรภ์โดยอานุภาพของพระเจ้าส่วนโยเซฟนั้นเป็นเพียงบิดาในนามเท่านั้น ในวันที่พระเยซูคริสต์ประสูตินั้น
เมียข้าจะคลอดแล้ว
เฮโรดผู้เป็นกษัตริย์ทรงเชื่อในคำทำนายของศาสดาพยากรณ์ว่า จะมีผู้มีบุญมาเกิดณเมืองเบธเลเฮมเพื่อแข่งบารมีกับพระองค์จึงมีคำสั่งให้ทหารไปฆ่าเด็กชายทุกคนในเมือง
ไปฆ่ามัน
ทำให้โยเซฟและมารีต้องพาพระเยซูคริสต์หนีภัยไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์ครั้นกษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์จึงได้กลับมาตั้งหลักแหล่งอยู่ในเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีอันเป็นดินแดนทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลในปัจจุบัน เมื่อมีพระชนมายุ 12 พรรษาได้แสดงความสามารถในทางธรรมเป็นการโต้ตอบธรรมกับปุโรหิตประจำวิหารอย่างฉะฉานท่ามกลางประชาชนที่ไปในงานนมัสการประจำปี
1 บวก 1ได้เท่าไหร่
2
2 บวก 2ได้เท่าไหร่
4
4 4 บวก 4ได้เท่าไหร่
8
จากนั้นอีก 18 พรรษาไม่มีใครทราบชีวประวัติของพระเยซูคริสต์อีกเลยเชื่อกันว่าพระองค์ทรงใช้ชีวิตเดินทางศึกษาชีวิตของผู้คนเป็นการสั่งสมประสบการณ์เพื่อทำงานหนักในวันข้างหน้าพระเยซูคริสต์ได้มีการเปิดเผยอีกครั้งเมื่อมีพระชนมายุ 30 พรรษา
จ๊ะเอ๋
ทรงออกสั่งสอนประชาชนอยู่ในแคว้นกาลิลีการแสดงธรรมครั้งสำคัญของพระเยซูได้มีความสนใจมาฟังมากที่สุดคือการเทศนาบนภูเขาซึ่งถือว่าเป็นการปฐมเทศนาธรรมที่ทรงแสดงครั้งนี้มีความสนใจ กล่าวถึงความเลื่อมใสความศรัทธาตลอดจนคำสอนของศาสดาองค์ก่อนความรักและการให้อภัยในการประกาศศาสนาครั้งนั้นพระเยซูคริสต์ได้ทรงรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับประชาชนผู้ป่วยไปด้วยทำให้มีผู้ล่วงรู้กิตติศัพท์และศรัทธาซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ในสมัยนั้น แต่พระเยซูคริสต์ไม่ประสบความสำเร็จในการประกาศศาสนาในตัวเมืองและในแคว้นยูเดียเพราะหลักคำสอนขัดแย้งกับศาสตร์ดั้งเดิมของชาวยิวค่ะ ต่อมาพระเยซูคริสต์ได้ถูกทหารโรมันจับตัวไปขึ้นศาล
เฮ้ย นี่สิวะ
ถูกโบย และถูกจับตรึงไม้กางเขนไว้ จนสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน ณ ภูเขาโคกอสทางเหนือของเมืองเยรูซาเล็มตรงกับวันศุกร์ขณะมีพระชนมายุ 33 พรรษา ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์พระเยซูคริสต์ได้กล่าวว่าขอพระบิดา
ขอพระบิดา
ได้โปรดประทานอภัย
ได้โปรดประทานอภัย
แก่ผู้ที่ทำร้ายพระองค์
แก่ผู้ที่ทำร้ายพระองค์
เพราะพวกเขาไม่รู้ว่า
เพราะพวกเขาไม่รู้ว่า
พวกเขาได้ทำอะไรลงไป
พวกเขาได้ทำอะไรลงไป
ค่ะคำพูดนี้นะคะชาวคริสต์ถือว่า เป็นถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นการให้อภัยกันและกันจึงเป็นที่นิยมในการปฏิบัติในหมู่ชาวคริสต์ค่ะ หลังจากสิ้นพระชนม์ได้3 วัน พระเยซูคริสต์ได้กลับมาฟื้นคืนชีพมาจากความตาย ได้ปรากฏแก่เหล่าสาวกและทรงมอบพันธกิจแก่เหล่าสาวกแล้วเสด็จสู่สวรรค์
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
อ่านหนังสือ